สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวครับนี่หมาตัวใหม่ของเรานะครับเอหมาตัวใหม่นี่สีฟ้าเลยนะครับหมาตัวนี้มันทำอะไรได้บ้างนะครับนี่หูมันขยับได้นะครับนี่หางหางหางก็ขยับได้ขาขยับได้ครับนี่มีสวิตช์ด้านหลังด้วยนะครับนี่โอ้ตัวนี้สีฟ้าสีฟ้าตัวนี้อ้าวนี่มีอีกตัวหนึ่งครับนี่ดูตัวนี้สีอะไรครับนี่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 สีเหลืองครับสีเหลืองโอ้มีสองตัวเลยนะครับแหมอันนี้วางไว้นี่ก่อนมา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 เรามาดูกันเลยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับนี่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 มันจะมีสวิตช์ข้างหลังนะครับทางหน้านี้จะเป็นถ่านสามก้อนนะครับเราได้ใส่ไปแล้วนะครับไหนเดี๋ยวลองเปิดดูก่อนนะครับโอ้ไหนนี่ดูหูครับหูมันขยับนะครับวิ่งครับอ้าวมันวิ่งนี้อ้าวโอ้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 หมาตัวนี้กระโดดเลยนะกระโดดเลยนะครับอ่านี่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 กระโดดเลยอ่าเจอกับหมาปิกาจูแล้วหน่อยนี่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 อ้าวหมาปิกาจูต้อนรับสมาชิกใหม่เลยครับเน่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 โอ้อ้าวอ้าวชนปิกาจูล้มเลยนะครับเน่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 อ้าวอ้าวมังกรตีกลองเลยแล้วอ้าวอ้าวนี่นี่กระโดดโอ้กระโดดดีมากครับหมาตัวนี้อ้าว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 โอ้อ้าวเจอหมานี่หน่อยอ้าวเน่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 เอาโดดเอาโดดไปกันไม่เอาโดดไปกันไม่เอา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 อ้าวเน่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 ฝากกดติดตามด้วยนะครับเน่เน่เน่บายบาย